ของดีอย่าเลื่อนผ่านกับ ห้า ประโยชน์ของซองกันชื้นที่มันดีกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอน ซองกันชื้นหรือที่เราเรียกกันว่าซองซิลิก้าเจล ซึ่งภายในก็มีเม็ดเล็กๆขาวบ้างใสบ้างบรรจุอยู่ ซึ่งก็เป็นซิลิคอนไดออกไซด์ที่ช่วยทำให้อะไรก็ตามที่อยู่บริเวณรอบข้างของสิ่งสิ่งนี้แห้งได้อย่างรวดเร็ว แม้จะมีคำเตือนอยู่สองข้างว่าไม่เป็นสารพิษหรือไม่เป็นอันตรายใดๆก็ตาม แต่มันก็เป็นสารตัวหนึ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะกับเด็กๆ เพราะบางทีเด็กอาจนำไปกินเล่น เพราะคิดว่าเป็นขนม เพราะฉะนั้นเราที่เป็นผู้ใหญ่ก็ควรจะเก็บสิ่งเหล่านี้ให้พ้นจากมือเด็ก ถึงแม้ฟังดูอาจจะไม่มีประโยชน์ แต่วันนี้ทางช่องของเราก็ได้รวบรวม ห้า ประโยชน์ของซองกันชื้นที่มันดีกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอน ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ หนึ่ง ช่วยทำให้โทรศัพท์มือถือตกน้ำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง เพียงแค่คุณทิ้งโทรศัพท์ที่เปียกน้ำไว้ในโหลปิดที่มีซองกันชื้น เพียงข้ามคืนเท่านี้ โทรศัพท์ของคุณก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาใช้งานได้ปกติแล้ว สอง ช่วยกำจัดฝ้าออกจากหน้ารถ หากเราจอดรถทิ้งเอาไว้แล้วข้างนอกมีอากาศหนาว ก็อาจทำให้เกิดฝ้าขึ้นที่กระจกรถเป็นคราบได้ สิ่งที่เราควรทำคือนำซองกันชื้นไปวางไว้ภายในรถตรงบริเวณกระจกหน้ารถ เพียงเท่านี้คราบฝ้ากวนใจก็จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป สาม ช่วยยืดอายุของใบมีดโกน เราควรเก็บรักษาใบมีดโกนเอาไว้ในกล่องทัพเพอร์แวร์ที่มีซองกันชื้น เพราะจะทำให้ตัวใบมีดนั้นแห้งเร็วและสนิมไม่ขึ้นอีกด้วย สี่ ช่วยหลีกเลี่ยงเชื้อราและแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าที่นานๆจะซักทีของคุณได้ง่ายๆ เพียงใส่เจ้าซองกันชื้นเข้าไป เพียงเท่านี้กลิ่นและแบคทีเรียต่างๆก็จะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเสื้อผ้าของคุณอีก ห้า ช่วยเก็บรักษาภาพถ่ายเก่าๆไม่ให้ซีดจางหรือเลือนลางไป คุณผู้ชมหลายคนอาจมักเก็บภาพถ่ายเก่าๆไว้ที่ห้องใต้หลังคา ห้องใต้ดิน หรือที่ที่มีความชื้น ซึ่งอาจทำให้ภาพถ่ายชำรุดเสียหายเร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ลองเปลี่ยนมาเก็บภาพถ่ายไว้ในกล่องที่มีซองกันชื้นดู เพียงเท่านี้ภาพแห่งความทรงจำดีๆของเราก็จะคงอยู่ชัดตลอดไปอย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับ ห้า ประโยชน์ดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปข้างล่าง และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ